อ่ะขออนุญาตครับงั้นขออนุญาตเริ่มที่พี่วันก่อนเลยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ
การนำ Fifty First Date กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงฮะทำไมถึงคิดว่าโปรเจกต์นี้ต้องกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ ก็ครบรอบประมาณ 20 ปีพอดี ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทาง GDH กับ Sony คุยกันว่าเราอยากร่วมมือกันกับ Sony แล้วก็มีไอเดียมีคอนเซปต์หนังในอดีตเรื่องไหนไหมที่เรารู้สึกว่ามัน คลาสสิกสนุกแล้วก็เราชอบอยากเอากลับมาทำใหม่เงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันก็วันก็คุยกันกับเมธ แล้วก็เลือกเรื่อง Fifty First Date แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเอาคอนเซปต์ ของ Fifty First Date เนี่ยมาคิดใหม่เขียนใหม่ คือจริงๆใช้แค่คอนเซปต์กับเนื้อเรื่องบางส่วนเอง จริงๆมันจะไม่ใช่งานแบบรีเมคหรือเหมือนของเดิมไม่ มันจะเป็นเวอร์ชั่น
ฉบับเดทใหม่
ใหม่ เรียกชื่อว่าฉบับเดทใหม่
เด็ดมา
เดทใหม่ เรียกว่าไม่ใช่ตีความใหม่ คือมันเขียนใหม่
เขียนใหม่เลย
เขียนใหม่หมดเลย แต่เพียงแต่ใช้คอนเซปต์ของเดิมแค่นั้นเอง เพราะว่าก็จะต้องถูกทำให้ทันสมัย ให้เข้ากับพศนี้ แล้วก็ให้มีความเป็นคนไทย ตัวละครไทย ก็จะมีอะไรแบบแตกต่างจากเวอร์ชั่นต้นฉบับเยอะมาก ก็อยากให้รอดูค่ะ
สิ่งที่เราใส่ไปแล้วน่าสนใจน่าดูอะค่ะ มันคือเรื่องอะไรคะ
ถ้าขอแบบยังไม่อยากเล่าเยอะแบบว่าเป็นแบบ teasing เล็กๆ ก็คือว่าในเวอร์ชั่นอดีตเนี่ย นางเอกเขาจะเป็นคนที่จำไม่ได้ แล้วพระเอกก็ต้องจีบใหม่ใช่ไหมคะ ในเวอร์ชั่นนี้พระเอกเราจะเป็นฝ่ายจำไม่ได้ แล้วนางเอกต้องจีบพระเอกใหม่ทุกวัน เป็นแบบยุคนี้
อยากสลับกัน
<laughs> ยุคนี้ผู้หญิงจีบผู้ชายได้แล้ว
เป็นยังไง
จะเป็นยังไงค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นพี่เมธฮะทำโปรเจกต์นี้
ก็เจ้า
ผมเดินมาออฟฟิศพอดีครับวันนั้น
<laughs> เขาเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ หนุ่มอารมณ์ดีที่เหมาะกับโรแมนติกคอมเมดี้
อ่า
คือเป็นคนรักในงานโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็ชอบเสียงหัวเราะของคนดูมาก คือ ไม่อยากทำงานอะไรที่ไม่ได้เสียงหัวเราะคนดู คือไม่ว่าจะแบบ ATM i5 อย่างเงี้ยค่ะ คือเมธเขาแบบ เขาเป็นคนชอบเรื่องแบบนี้จริงๆ
อ่า
ก็แล้วเขาก็ชอบหนังเรื่องนี้มาก
อ่ะพี่เมธถามเป็นไงคะ
พี่เมธอ่า
ครับ
เรื่องนี้
มันก็ พอมันเป็นหนังในดวงใจสมัย 20 ปีที่แล้วนะครับแล้วพอได้มีโอกาสกลับมา มีโอกาสให้เราได้ทำมันอีกครั้งหนึ่งครับในตอนที่ดูแล้วก็มีหลายอย่างที่เราชอบมากๆแล้วก็มีหลายอย่างที่เราคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นเราเราอาจจะทำอีกแบบนึงเนาะคราวนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีนะครับว่าเราจะได้ลองทำมันในแบบของเราแล้วก็ได้นักแสดง ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
อ่า
พี่กิ๊กเป็นคุณพ่อนะครับคุณพ่อ
เป็นพระเอกผมพระเอกผม
พี่กิ๊ฟเป็นพระเอก
จำไม่ได้
ครับเนี่ยจำอะไรไม่ได้
มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอครับทำไม
ถ้ายุคปัจจุบันเรียกอัลไซเมอร์
แต่ปากี้ก็ไม่ค่อยรับหนังอ่ะ
อ่ะพี่ไม่ทีละคนเลยอ่ะ
แล้วก็
ครับ
ปากี้ไม่ค่อยรับหนังไง
ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้คะป๋าทำไมป๋าตัดสินใจรับเรื่องนี้
ใช่ครับ อะไรครับ ก็เป็นเพราะคนนี้เลยครับผู้กำกับ
ฮะ
บอกเลยเพราะผู้กำกับแล้วก็จริงๆแล้วผมติดตามผลงานเขาอยู่
ครับ
นะครับตั้งแต่ไอ้คนหลอกลวงไอ้ ATM อะไรพวกนี้
ดูกี่รอบครับป๋า
ดูรอบเดียวครับเพราะว่าผมจำได้แต่ว่าไม่เหมือนคนนี้ก็ดู3รอบ ครับเขาดู3รอบเขาจะมาถามผู้กำกับว่าสร้างว่าอะไร
ได้แหละ
ครับลำดับถัดมาก็วิเวียนนะครับวิเวียนจะรับบทเป็นหนึ่งในเครือญาติ
วิเวียน
ฮะ แล้วก็มินนี่นะครับรับบทเป็นนางเอกแล้วก็พี่แบร์นะครับเป็นพระเอกที่
ทำไม่ได้
แค่มีปัญหา
อ๋อโอเค
ทางสมองนิดหน่อยความจำ
ครับผม ครับ
ที่เป็นพี่แบร์เพราะอะไรคะ
คือผมได้ร่วมงานกับพี่แบร์เมื่อเรื่องที่แล้วนะครับไอ้คนหล่อลวงแล้วก็รู้สึกว่า บรรยากาศหลังกองอะครับมันได้เจอได้รู้จักตัวตนเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าพระเอกในเรื่องใหม่ที่เขียนเนี่ยมันแทบจะเป็นเขาเลยแหละครับ อยากให้คนได้เห็นมุมที่เวลาเขาอยู่หลังกองเขามีความกวนประสาทมีความ
เขาตลกนี่หว่าคุณไม่ใช่คำนั้น เขาตลกนี่หว่าคนนี้
เขาเล่นมุกแบบโสโครกอะไรเงี้ย
โอ้ย
เอาแสดงว่าเรื่องนี้เขาจะเล่นเป็นตัวเองได้เลย
เขาผมคิดว่าใกล้เคียงตัวเขามากๆนะครับ
เอาตัวเข้ามาเขียนเลยเหรอฮะรับแบบบุคลิกตัวละคร
อย่างนั้นเลยไหมคะดึงออกมาเลย
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งดีกว่าครับมันมีบางอย่างที่ผมได้รู้จักเขาในเรื่องที่แล้วแล้วก็จำได้เฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้ว work นะ แล้วก็มา adapt ลงในตัวละครที่เขาต้องเล่นครับ
อะไรอย่างนี้ล่ะคะ
นี่
ที่เราเรื่องนี้เพราะอะไร
นี่
คือนางเอกในเรื่องนะครับเขาเป็นบุคลิกของนักเดินทางครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ตัวละครของการติดต่อก็อาจ จะมีระดับมีขั้นตอนที่มากกว่าดีลกับนักแสดงไทยนะครับเพราะต้องผ่านทางเกาหลีด้วยแล้วก็มีการรอคอยเวลาที่จะทำให้ตรงกัน ครับ แต่ทีมน่ารักครับน่ารักทุกคนเลย
location เนี่ยบอกว่าถ่าย ที่เกาะ
ครับถ่ายทางใต้ครับ
ที่เราได้
ครับทางใต้ครับหลายจังหวัดเลยครับ หลายจังหวัด
ครับ
ก่อนไหนยังบอกไม่ได้
มีทั้งภูเขามีทั้งทะเล
ใช่ครับใต้และเหนือ
อย่างนี้แก๊ปของมินนี่ในการเดินทางมาถ่ายทำนี่จะยังไงฮะวางแผนยังไง
ยังไงนะอ่ะตอบลูก
มินนี่
เดี๋ยวขึ้นมา
ค่ะก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายตอนเดือนหน้าถ่ายจริงๆเดือนหน้าตั้งแต่ประมาณปลาย ตุลาค่ะแล้วก็ถ่ายจนถึงกลางธันวาเลย ก็หนูก็จะอยู่เมืองไทยยาวๆค่ะแต่ก็ระหว่างทางอาจจะมีต้องบินแวบไปแวบมาบ้างค่ะแต่ว่าประมาณเดือนพฤศจิกาคือทั้งเดือนก็จะอยู่ที่เมืองไทยยาวๆ
เป็นไงบ้างพร้อมกับการร่วมงานกับ พี่เมธ
พร้อมมาก พร้อมไม่ไหวแล้วค่ะ ก็รอทำโปรเจกต์นี้มานะก็คุยกันมาสักพักแล้วค่ะก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ทางทีมงาน ให้เกียรติค่ะเลือกหนูมาเป็นนางเอกเลย
เราแอบลุ้นว่าเขาจะตีความยังไงใหม่กับเรื่อง
ลุ้นค่ะแต่ว่าคือ ก็ยังอาจจะยัง spoil มากไม่ได้แต่ว่าเท่าที่หนูเห็นแล้วยังไงสนุกมากๆแน่นอนคือแฟนๆที่เคยดู 50 First Date Original ก็คือกลับมาดูเวอร์ชันนี้เวอร์ชันใหม่นี้ก็จะแบบยังไงก็สนุกหรือว่าใครที่ไม่เคยดูยังไงก็สนุก happy แน่นอน
แล้วการร่วมงานกับพี่แบร์
อ๋อหนูเหรอคะหนู FC ทุกคนในนี้
หนูป่าด้วยใช่ไหม FC ป่าด้วย
FC ป่าด้วยค่ะหนูเห็นป่าตั้งแต่หนูยัง
เอา
หนูเกิดมาหนูก็เจอเลย
อันนี้ไม่ต้อง
เห็นฝางแต่ฝางยังเด็ก
จนป่าโตเป็นหนุ่มแล้ว
ใช่
ก็ติดตาม GDH มาตั้งแต่หนูเด็กมากค่ะตั้งแต่แฟนฉันเลย ใช่แล้วก็ติดตามพี่เมย์งานพี่เมย์มาตลอดเลยไอ้คนหลอกลวงก็คือไอ้คนหลอกลวงหนูดูมา3-4 รอบ
สามรอบ 4 รอบ
3-4 รอบ
สองรอบแรกหลับ
ไม่ใช่ ใช่ก็ดูตั้งแต่ค่ะหลายปีแล้วก็เลยกลับมาดูใหม่ด้วย
แล้วการร่วมงานกับพี่แบร์คะ
พี่แบร์ขึ้นมา
ตามไทยนะ
วันนี้เพิ่งได้เจอน้องเป็นวันแรก
เพิ่งเจอครั้งแรก
เพิ่งได้เจอกันวันแรก นี่เดี๋ยวก็ไปเวิร์กช็อปกันต่อ
วันนี้ไปเวิร์กช็อปกันต่อค่ะก็ยังเขินๆอยู่ค่ะ ต้องเราไปเวิร์กช็อปกันใช่ค่ะเป็นเกียรติมากๆเลย
ดีใจเหมือนกันครับ
พี่เบย์
ครับตื่นเต้นมาก
ฝากฝีไม้ลายมือไว้แล้วกับไอ้คนหล่อลวงเพราะเรื่องนี้จะเป็นยังไงพี่เมย์
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น จริงๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรามาทำเวิร์กช็อปอะไรกัน ก็จะได้รู้รายละเอียดกับพี่เมธมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้
การกลับมาร่วมงานกับพี่เมธอีกครั้งเป็นไงครับเนี่ยต้องจูนอะไรกันอีกไหมพี่
โคตรดีใจเลยครับผมพูดตรงดีใจมากครับที่ได้กลับมาทำงานพี่เมธอีกครั้งหนึ่งเพราะ4 ปีแล้วมั้งครับ 3-4 ปีแล้วกับไอ้คนหล่อลวง
เป็นไงร่วมงานกับสาวฮอตเป็นไงบ้าง
ดีใจมากครับ
พี่แบร์ก็คือ
ผมก็เขินนะพี่เอาจริง
แบร์เคยเต้นเพลงหนูได้
ฮะ
จริงเหรอคะ
พี่แบร์เต้นเพลงมินนี่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูสอน
เดี๋ยวพี่แจ็คมาเต้นให้ผม
พี่เวียนจากสงครามส่งตัวมาเรื่องนี้เป็นไงบ้างเอ่ยเท่าที่เราได้
ตื่นเต้นมากค่ะเดี๋ยวว่าถ้าแหล่ไปมันปลิวเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้
ตกลงเป็นคนใต้จริงป่ะเนี่ย
เฮ้ยมัน
คนใต้จริงใช่ไหม
ฝึกค่ะเพิ่งฝึก
ฝึกฝึกแล้วใช่
อาจจะยากนิดหน่อยในการพูดภาษาใต้แต่ว่าคือจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
แม่พูดเองนะดูตรงแดง
นี่ขนาดเพิ่งฝึกนะ
คือท่องแดงท่องแดงอาจจะยาวแต่ถ้าไปใต้เลยก็อาจจะได้
เราอาจจะได้ส่งออกเนาะ
ใช่
ส่งออกความเป็นไทยความเป็นใต้เนาะ
ใช่ค่ะจริงๆก็มีหลายภูมิภาคมาจากเกาหลีแล้วก็อีสานเมื่อกี้ได้ลองทดสอบกันแล้ว
เกาหลีใต้นี่เกาหลีใต้
안녕하세요 저는 위변입니다
ทำได้
อะไรอ่ะอีสานอ่ะ
พี่แบร์อีสาน
ฮะ
อ่ะสอนเดี๋ยวเวียนพูดตาม
ไม่ใช่ก็คนใต้เขาบอกให้เราคนใต้
พูดว่าอะไรพูดอะไร
สวัสดีค่ะชื่อวิเวียน
สวัสดีครับผมชื่อวิเวียน
สวัสดีค่ะสวัสดีฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนุ่ยเชอร์วิเวียนก็เป็นอีสานใต้ไป
อีสานใต้อีสานใต้ตอนนี้กำลังลำบากนะ
ใช่
ตกลงเปิดแม่ใช้ได้
อ่ะอันนี้อาจจะยัง
ยังนะ
เรายังมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ คนนี้ผมว่าให้ปักกิ๊กพูดถึงดีกว่าเพราะว่าน่าจะคุ้นเคยกันดี
อันนี้ก็ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ครับ เพราะว่าหมอยังไม่อนุญาตนะครับอยู่ศรีธัญญา
หนูก็นึกว่าป่วยอะไร
สติไม่ดีสติไม่ดีประสาทเสียนิดหน่อย เมื่อวานพยายามบอกแล้วว่าจะหมอไม่เชื่อว่าจะใส่หนัง
ไม่แต่นางทัวร์ต่างประเทศอยู่
ทัวร์ต่างประเทศเหรอจริงป่ะเนี่ยทัวร์ไหนจริงป่ะเนี่ย
ค่ะจริงไปกับนก
อ๋อเหรออ๋อ
ตัวละครเบิ้ลนี่เป็นยังไงครับพี่เมย์
ก็รับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของบ้านนี้นะครับ ก็เป็น
เป็นคนบ้า
เหมือนป๋าจะรู้แล้ว ครับเป็นตัวสนุกสนานอีกตัวหนึ่งเลยครับ แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มของความรู้สึกแบบ mood family ครอบครัวอบอุ่นนะครับ
ติดตามอัพเนี่ยกับพี่วันฝากหน่อยค่ะนี่
เชิญพี่วันครับ
ปีหน้า
เมื่อไหร่นะครับ
เมื่อไหร่
ครึ่งปีหลังของปีหน้านะครับ เราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดกล้องกันกลางเดือนหน้าจนถึงสิ้นปีนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ รับรองว่าจะเป็นหนังที่โรแมนติกคอมเมดี้ในบรรยากาศแบบ GDH GTH ที่ทุกคนเคยชื่นชอบนะครับ มั่นใจว่าทุกคนจะมีความสุขแน่นอนครับ
ได้ข่าวว่ามีเวลา 50 สัปดาห์ในการสร้างเรื่องนี้
ใช่ครับ
ทันใช่ไหมคะ
นับจากวันนี้ไปก็อีก 50 week
ค่ะ
จะได้ชม 50 เดท
ดีอ่ะ
ครับ
ชื่อ